สวัสดีครับ ผมนนท์จาก tscarcenter saraburi ครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Mitsubishi Xpander นะครับ เป็นรถเข้าใหม่เลย เป็นตัว 1.5 GT ปี 2019 นะครับ รถคันนี้นะครับออกแบบมาได้ทันสมัยมาก ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟหน้า แล้วก็ด้านบนขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะเป็นไฟหรี่นะครับ ส่วนตรงข้างๆกับสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็น ปี 2021 นะครับยังเป็นยางใหม่อยู่เลย ซีรีส์ยางคือ 205 55 R16 ครับ มือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับ ตรงนี้จะอยู่เฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้น แล้วก็ปุ่มกดตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม keyless นะครับ สามารถเปิดล็อกกับล็อกรถผ่านทางปุ่มนี้ได้เลย ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนัง PVC นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ จะมีปุ่มควบคุมอยู่ 2 ด้านนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะควบคุมเรื่องระบบ Cruise Control นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการควบคุมเครื่องเสียง ปรับลดเสียงอะไรพวกนี้หรือว่ารับโทรศัพท์เนี่ยผ่านทางด้านซ้ายได้เลยครับ สำหรับตรงเครื่องเล่นนะครับ จะเป็นระบบ Touch Screen นะครับ มีบลูทูธสามารถเชื่อมต่อมือถือผ่านระบบบลูทูธได้เลยนะครับ แต่ว่ายังไม่รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto ครับ ในส่วนของ Air นะครับจะเป็นระบบ Dialog มือหมุนนะครับผม แล้วก็เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ 4 สปีด มีปุ่ม Overdrive อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเรากดเนี่ยรถเราก็จะมีอัตราเร่งที่มากขึ้นทำให้ขับในเมืองกระฉับกระเฉงขึ้นครับ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ วัสดุต่างๆเนี่ยก็ออกแบบมาได้ดูเรียบหรูดีนะครับผม แล้วก็สภาพเบาะคอนโซลกลางอะไรต่างๆเนี่ยเจ้าของเก่าเขาก็รักษารถมาได้อย่างดีครับ ยังสวยอยู่เลย สำหรับที่นั่งแถว 2 นะครับ ก็ นั่งได้สบายอยู่นะครับ มีพื้นที่ด้านบนเนี่ยเหลือเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าขาเนี่ยมัน เล็กรูมันน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเลื่อนเบาะได้นะครับ กดปุ่มสลักด้านล่างนะครับผม แล้วก็เลื่อนได้เลยครับผม สำหรับการเข้าที่นั่งเบาะแถว 3 นะครับ สามารถทำได้โดยการที่ดึงสลักแถว 2 ตรงนี้นะครับผม ดึงปุ๊บ แล้วก็พับขึ้นมาข้างบนเลย ครับ พอเข้าไปก็พับเก็บเหมือนเดิมนะครับ ฮึบ นี่นะครับผม ก็ถือว่านั่งได้สบายนะครับแถว 3 เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการพับเบาะกันนะครับ ด้านท้ายนะครับเป็น ระบบโช้คไฮดรอลิกนะครับ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยต้องการจะพับเบาะแถว 3 นะครับทำได้ด้วยการที่เราดึงสลักนี้ขึ้นมาครับผม เดี๋ยวผมดึงเข้าไปได้เลยนะครับง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับผมพอดึงเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีพื้นที่เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับขนาดว่าผมเนี่ย สามารถเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ นั่งจน หลังพิงได้เลยนะครับเนี่ยกว้างมากนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะมีพื้นที่มากกว่านี้นะครับเบาะแถว2ก็สามารถพับได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ พอทำงี้เนี่ยโอ้โหพื้นที่กว้างมากนะครับใส่ของใหญ่ๆได้สบายมากเลยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับแรงม้าอยู่ที่ 105 แรงม้าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับราคาค่าตัวของรถ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับอยู่ที่ 618,000 นะครับราคา ผ่อนต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ 1,300 บาท 84 เดือนนะครับลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับออกได้ทุกอาชีพเลย ลูกค้าถ้าเกิดเงินเดือนเกิน 21,000 ขึ้นไปเนี่ยออกได้คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกคนสวัสดีครับ